สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ครูตาลจะมาทดสอบเขียนตามคำบอกจำนวนทั้งหมด สิบ คำนะคะ โดยกติกาของเราก็คือ ครูตาลจะอ่านออกเสียงคำนั้นทั้งหมด สอง ครั้ง เพราะฉะนั้นนักเรียนตั้งใจฟังให้ดีนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ
คำที่หนึ่ง ปิงปอง ปิงปอง คำที่สอง โผงผาง โผงผาง คำที่สาม ข้างล่าง ข้างล่าง คำที่สี่ ทุ่งนาแล้ง ทุ่งนาแล้ง คำที่ห้า อึ่งอ่าง อึ่งอ่าง คำที่หก ไอโอดีน ไอโอดีน คำที่เจ็ด ปิ่นโต ปิ่นโต คำที่แปด เส้นด้าย เส้นด้าย คำที่เก้า เล่นโขน เล่นโขน คำที่สิบ ฟ้อนรำ ฟ้อนรำ
ก็ครบแล้วทั้ง สิบ คำนะคะ ต่อไปครูตาลจะให้นักเรียนเขียนชื่อตัวเองลงในหน้าเดียวกับทั้ง สิบ คำ แล้วถ่ายรูปส่งกลับเข้ามาให้ครูตาลตรวจ ผิดถูกไม่เป็นไรนะคะเด็กๆ ซื่อสัตย์และเชื่อมั่นในตนเองค่ะว่าเราทำได้ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ